ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับคุณผู้ชมได้มีการสั่งการให้แขวงทางหลวงภูเก็ตในการตรวจสอบกรณีมีการตรวจสอบพบรอยร้าวบริเวณคอนกรีต barrier นะครับบริเวณอุโมงค์ทางลอดดาราสมุทรนะครับเบื้องต้นต้องบอกว่าเกิดจากรอยร้าวที่ได้มีการวางแผนในการซ่อมนะครับซึ่งสภาพอยู่ในความปลอดภัยครับ จากการนำเสนอข่าวนะครับผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเกี่ยวกับการพบรอยร้าวบริเวณคอนกรีต barrier อุโมงค์ทางลอดดาราสมุทรนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาในส่วนของจังหวัดภูเก็ตล่าสุดทางด้านของนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้มอบหมายให้แขวงทางหลวงภูเก็ตนะครับดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางด้านแขวงเองก็ได้มีการรายงานนะครับหลังจากมีการตรวจสอบรายละเอียดแล้วพบว่าลักษณะความเสียหายนะครับเกิดรอยแตกร้าวบริเวณผิวคอนกรีตด้านบนกรีตคอนกรีต barrier นะครับจุดที่พบก็จะมีการเจาะนะครับเขาเรียกว่า expansion นะครับ bolts นะครับเกิดรอยร้าวตามแนวขวางของคอนกรีต barrier ทุกทุก สองถึงสาม เมตร แล้วก็พบว่าช่องว่างของคอนกรีต barrier นะครับบริเวณอุโมงค์ดังกล่าวเนี่ยทั้งฝั่งขาเข้านะครับพบบริเวณฝั่งขาเข้ากว้างอยู่ประมาณ สี่ เมตรครับซึ่งก็เกิดจากอุบัติเหตุที่มีการรถชนมาก่อนหน้านี้ครับ
สำหรับแนวทางในการซ่อมแซมนะคะ ปัจจุบันคานเหล็กเจาะยึดอยู่กับคอนกรีต barrier ด้วย expansion bolt ค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีการเห็นควรให้ติดตั้ง corbel ค่ะ ที่เป็นโครงสร้างกำแพงเพื่อที่จะรองรับคานเหล็กอีกชั้นหนึ่ง พร้อมกับก่อสร้างคอนกรีต barrier เพื่อที่จะปิดช่องว่างที่เกิดจากอุบัติเหตุที่มีรถชนเสียหาย ในส่วนที่มีการเกิดรอยแตกร้าวบริเวณผิวคอนกรีตด้านบนคอนกรีต barrier จุดที่จะมีการเจาะ expansion bolt ค่ะ เห็นควรที่จะนำคอนกรีตเดิมค่ะ แล้วก็ซ่อมแซมด้วย non-shearing cement นะคะ พร้อมกับทาสีให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงาม โดยแขวงทางหลวงภูเก็ตก็จะมีการดำเนินการซ่อมแซมให้ได้เร็วที่สุด โดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญค่ะ